สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ วันนี้ ช่อง YouTube ของสัมฤทธิ์ บุญล่ำก็ฝากไว้ในอ้อมใจของ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ทั้งในประเทศและ ต่างประเทศนะครับ ก่อนอื่นขอคำเตือนนะครับ ทางช่องเป็นสื่อแนะ แนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาชี้แจงให้ทราบว่า สูตรทุกสูตรมีหลุดมีเข้านะครับ อย่างงวดที่แล้ว ผมดับเก้า เก้ามาก็พาให้ เอฟ ซี ผิดหวัง แต่เก้าสี่ยังมานะครับ มาขึ้นข้างบนไป ก็เป็นนั้นว่าพอได้ค่ากาแฟ ค่าน้ำชากาแฟนะครับ วันนี้ก็จะมาชี้แจงว่าสูตรสามเหลี่ยม เริ่มต้นที่สูตรสามเหลี่ยมก่อนนะครับ สามเหลี่ยมนี้ก็เป็นฐานเศียรพระ เอ่อ เศียรเขาเรียกเศียรพระ สองห้าแปด ฐานบน ฐานซ้าย ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด ฐานขวา สามหกเก้า โดยเฉพาะ สามหกเก้า นี้ตั้งแต่ตั้งกองฉลากมาไม่เคยออกแม้แต่งวดเดียว กลุ่มเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ส่วนสามฐานนี้เขาเรียกข้ามเศียรพระนี้ สำหรับปีหกห้านี้ ออกมาแล้วแปดเก้าครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ โปรดพิจารณาด้วยนะครับ ว่าเศียรพระนี่ เป็นส่วนเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก <coughs> ปีหกสามออกมาแค่เศียรพระนี่ออกมาแค่สามงวด ปีหกสี่ออกมาแค่ เดี๋ยวผมจะดูนะ แป๊บหนึ่งครับ <coughs> เศียรพระออกปีหกสี่นะครับ เอ้ยปีหกสาม ปีหกสามออกมา เออ เดี๋ยวดูสถิติให้นะครับ ก่อนอื่นก็กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้นะครับ เพราะเลขของชุดของผมนี้สูตรของผมนี้ ใช้ได้ตลอดชีพ <coughs> รับรองได้ว่าไม่มีหลุด จะหลุดก็ต่อเมื่อเรา เราอะไรแทเปิดแทงแทงซื้อตัวตัดตัวถูกทิ้ง ซื้อตัวผิด สองแปด ปีหกสามนะครับ เมื่อ วันออกวันพฤหัสที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกสามเลขที่ออกสองแปดหก สองตัวออกห้าสาม นี่แหละครับมันเป็น สองแปดหกก็อยู่ที่สองฐานนะครับ สองแปดหก อ่าสามเหลี่ยมบนกับฐานขวาสองแปดหกอันนี้เป็น เป็นออกสองฐาน แล้วต่องวดต่อมาวันที่หนึ่งวันเสาร์วันที่หนึ่งเดือนแปดปีหกสาม เลขที่ออก สามเก้าหนึ่งเก้าสอง สามเก้าหนึ่งเก้าสอง สามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งออกสองฐานฐานขวาสองฐานซ้าย หนึ่ง ก็เป็นออกสองฐาน ต่อมาก็ออกแปดหนึ่งหนึ่ง เดือนวันอาทิตย์วันที่สิบหกเดือนแปดนะครับออกแปดหนึ่งหนึ่ง ล่างออกแปดแปด นะครับก็เป็นออกสองฐาน ก็งวดต่อมาก็วันที่อังคารวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกสามออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ออกเก้าเก้าเจ็ดอันนี้ก็สองฐาน ศูนย์แปดสามนี่มาแล้วครับหนึ่งครั้งศูนย์แปดสามก็อยู่ที่สายเสียนพระนะครับ สามแปดศูนย์เห็นไหมครับ ออกฐานซ้าย ฐานบนแปดฐานล่างศูนย์ออกสามแปดศูนย์เสียนพระครั้งที่หนึ่ง ต่อมา ออกวันที่หนึ่งพฤศจิกเอ่อวันพฤหัสวันที่หนึ่งเดือนสิบปีหกสาม เก้าแปดแปดเก้าสามนี่ก็สองฐานนะครับเพราะเก้ากับสามอยู่ฐานเดียวกันแปดอยู่ฐานบน ต่อมาออกศูนย์ห้าหนึ่งสามแปด ปีหกสามนะครับนี่ก็เป็นสองฐาน ฐานซ้ายกับฐานบน สี่ศูนย์สี่เบิ้ล ออกฐานเดียวฐานหนึ่งฐานซ้าย หกหกหนึ่ง ออกฐานซ้ายฐานขวา เก้าเก้าสี่ ออกฐานซ้าย ฐานขวา สามศูนย์สามออกฐานซ้ายฐานขวา หกสองแปดอันนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับหกสองแปดนี่ครับเป็นเขาเรียกอ่ะอันนี้มันเสือ เออมังกรมังกร อันนี้เป็นเป็นเป็นทางของมังกรสองสี่ห้าหกแปดนานๆออกครั้ง ปีหกสามออกมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เสียนพระออกมาแล้วหนึ่งครั้ง ต่อมาออกสามเก้าห้า สามเก้าห้า สามเก้าห้า ก็ออกสองฐานอีกเหมือนเดิมนะครับเป็นฐานซ้ายล่างสาม ห้าฐานบนเก้าด้านขวา ต่อมาออกสามศูนย์เจ็ดนี่ก็สองฐานอีกแล้วครับสามศูนย์เจ็ดฐานซ้ายฐานขวา ออกต่อมาออกหกศูนย์สามนี่ก็สองฐานครับ ห้าสามแปดห้าสามแปดก็สองฐานฐานล่างฐานบนฐานขวาสี่สองสองสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ก็สองฐานฐานล่างสองตัวฐานบนหนึ่งตัวคือสอง เจ็ดแปดเจ็ดอันนี้สองฐาน เจ็ดสองเจ็ดสองฐาน ห้าเก้าเจ็ด นี่แหละครับเศียรพระมาแล้วครับปีหกสี่ หกสามมีแค่ฐานเดียวนะครับแต่ปีหกสี่มาแล้วครับหนึ่งครั้ง ห้าเก้าเจ็ดต่อมาออกเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสองนี่ก็เศียรพระเหมือนกันครับเป็นเป็นครั้งที่สองของปีหกสี่ติดติดกันนะครับแล้วก็แปดหกหนึ่งนี่ก็เศียรพระอีกแล้วครับปีหกสี่ นะครับแปดหกหนึ่งก็ปีหกสี่นะครับนี่ ปีหกหกสี่ออกมาสามครั้งสามงวดเลยนะครับที่ออกเศียรพระ ต่อมาก็ออกห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดก็สองฐานเหมือนเดิมครับเป็นเป็นสองฐาน ต่อมาเจ็ดสองห้านี่ก็สองฐานต่อมาก็ สองหกหนึ่งสองหกหนึ่งก็เศียรพระอีกแล้วครับเป็นปีหกสี่เป็นครั้งที่สองแล้ว เออครั้งที่สามแล้วเศียรพระต่อมาเจ็ดห้าศูนย์นี่สองฐานฐานล่างสองฐานบนหนึ่งฐานซ้ายสองตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ฐานบนเป็นสองห้าแปดก็มาห้าหนึ่งตัวต่อไปก็สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าก็สองฐานฐานซ้ายสี่เจ็ดบนห้า ต่อไปเก้าสามห้าเก้าสามห้านี่ก็สองฐานฐานขวาคือ สามเก้าห้านะครับห้าอยู่ฐานบน หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็สองฐานฐานเดียว สามเจ็ดสองสามเจ็ดสองนี่เป็นเศียรพระอีกแล้วครับท่านปีหกสี่นะครับปีหกสี่เศียรพระเป็นสี่ครั้งและสี่งวดแล้ว ต่อมาออกสามศูนย์เจ็ดนี่ก็สองฐานนะครับเป็นฐานซ้ายสองตัวฐานขวา หนึ่งตัวเจ็ดหกหนึ่งนี่ก็สองฐานอีกแล้วครับเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งเป็นฐานเดียวกันหกอยู่ฐานซ้ายเออเจ็ดหนึ่งอยู่ฐานซ้ายหกอยู่ฐานขวาสองห้าแปดนี่มาอีกแล้วครับปีหกสี่ ปีหกสี่นะครับ มังกรมาอีกแล้วครับสองห้าแปดนะครับนี่ออกฐานสี่ใน ในชุดสองเอ่อสองคู่มาสองคู่ไม่มาครับมาชุดนี้ครับผม มาสองครั้งเอ่อมีมาหนึ่งครั้งแล้วครับฐานที่ว่าออกยากปีหกสามออกครั้งเดียวปีหกสี่ก็ออกครั้งเดียวต่อไปปีหก ต่อมาก็ออกสองสามห้า สองสามห้านี้ก็เป็นสองฐานครับ สามอยู่ฐานซ้าย ไอ้ฐานขวาสองห้าอยู่ฐานบน ต่อไปศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปดมาอีกแล้วครับเศียรพระเศียรพระศูนย์หกแปดนี่เป็นปีหกสี่นะครับเป็นเป็นเป็นงวดที่สี่ ที่เอ่อออกเศียรพระ ปีหกสี่ออกกี่ครั้งแล้วเดี๋ยวดูสิเอ่อเศียรพระสามเก้าห้าไม่ใช่สามศูนย์เจ็ดไม่ใช่ เศียรพระออกเป็นเอ่อสามงวด ปีหกสี่ออกแค่สามงวดแล้วนะครับ ต่อไปห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดก็เป็นเป็นเศียรพระอีกแล้วครับปีหกห้าเริ่มแล้วปีหกห้าแล้ว ปีหกห้า เออปีหกห้านี่รู้สึกจะเศียรพระยาวเลยศูนย์หกแปดก็เศียรพระ หนึ่งห้าเก้าก็เศียรพระสามศูนย์แปดก็เศียรพระ หนึ่งสองสามสี่เก้าศูนย์ห้าก็เศียรพระห้าแปดหกเจ็ดก็เศียรพระหก เอ่อ หกหนึ่งแปดก็เศียรพระเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าไม่ใช่หกสี่สองสองฐานศูนย์หนึ่งสองสองฐาน ศูนย์หนึ่งสองสองฐานหนึ่งเก้าหกสองฐานแปดศูนย์เจ็ดสองฐานสี่หนึ่งเจ็ดสองฐาน สี่ศูนย์ห้าสองฐาน สองฐานมากี่งวดครับมีหนึ่งสี่สองเออหกสี่สองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสองหนึ่งเก้าหกสามแปดศูนย์เจ็ด เศียรพระเออเสียอันนี้ อันนี้เศียรพระ สี่หนึ่งเจ็ดเศียรพระเออ แปดศูนย์เจ็ดเศียรพระสี่หนึ่งเจ็ดสองสองเออ สองฐาน แล้วก็ สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าสองฐาน ต่อมาก็ออกห้าเก้าสี่เป็นเศียรพระอีกแล้วครับ นี่เห็นไหมครับเศียรพระกับสองฐานนี่แทบจะแย่งกันมาเลย ตอนนี้เฉพาะปีหกห้านี่นะครับเศียรพระนี่มาแปดงวดติดติดกันเลยนะครับ นี่นะครับเศียรพระนี่มีส่วนสำคัญมากปีหกห้ามันผมว่ามันจะเป็น อาถรรพ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นสูตรสี่เก้าในสี่ เก้าในหนึ่ง เก้าในหนึ่งนี้ก็ เอ่อเด็กดับทุกหลัก เดี๋ยวไว้ที่หลังเด็กดับทุกหลักเอาเอา สามเหลี่ยมก่อนนะครับ เอ่อพอสามเหลี่ยมนี้ก็สูตรชายธง เรียกสูตรชายธงนะครับก็เขียนเรียงตามที่ผมที่เห็นนะครับ ก็สี่ตัวมาตัวสามตัวมาตัวสองตัวมาตัวตัวเดียวมา แต่งวดนี้วันที่สิบหก สิงหาคมนี้ ความน่าจะเป็นสูงมากคือตัวดับเขาคือ นี่ครับ สามเจ็ดเก้าศูนย์ สามเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเป็นตัวดับทีนี้ตัวเด่นจริงๆก็จะเหลือแค่หนึ่งตัวเดียว กับศูนย์ระหว่างศูนย์กับหนึ่งนี่ถ้าศูนย์มา ก็มีศูนย์ก็แทงศูนย์ก็ไม่อยู่แค่แค่นี้แหละครับ แนวนอนก็มีมังกรก็มี ศูนย์สองสี่แต่ศูนย์นี่ถ้าจะมาจะมาอยู่ที่หลักหลักหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะก่อนออกสามวันผมจะเน้นให้อีกทีนะครับ ว่าศูนย์สองสี่ ศูนย์สองห้า ศูนย์สองหก ศูนย์สองแปด ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่หก ศูนย์สี่แปด ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าแปด ศูนย์หกแปดอันนี้เป็นแนวมังกร ถ้าเป็นเสือเสือก็จะเป็นแนวตั้ง ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง จะมีแค่นี้ครับถ้าถ้าศูนย์มานะครับแต่ถ้าศูนย์ไม่มา หนึ่งมาก็จะมีแค่อยู่เหมือนกันครับอยู่ เก้าหางเออเก้าหางเออสิบหางเหมือนกันครับก็จะมีหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองแปด หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่แปด หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าแปด หนึ่งหกแปด แต่จะเป็นแนวเสือตะเนื้อเสือก็จะเป็นแนวตั้งก็หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ นี่แหละครับถ้าหนึ่งมานะครับ ทีนี้ก็ให้ ช่วยกันพิจารณานะครับว่า ศูนย์จะมาหรือหนึ่งจะมา งวดนี้ รู้สึกว่าจะเล่นจะหาซื้อได้ง่ายมากเพราะว่าตัวเลขมันมีน้อยเพราะมีเด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งเท่านั้นแต่เด่นหนึ่งนี่รู้สึกจะแรงถ้าหนึ่งมาจะอยู่แค่หลักหน่วยนะครับ หนึ่งจะมาหลักหน่วย ตามที่ผม ด้านไว้ข้างล่างนี่นะครับ ก็จะมีห้าสองหนึ่ง สี่สองหนึ่ง หกสองหนึ่ง แปดสองหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่นี่แหละครับแล้วก็แปดสี่หนึ่งแล้วก็หกห้าหนึ่ง นะครับหนึ่งจะไปอยู่หลักหน่วยนะครับระหว่างหนึ่งกับสี่นี่แย่งกันอยู่หลักหน่วยนะครับแต่ระหว่าง ห้าหกแปด เนี่ยจะอยู่แย่งกันอยู่หลักร้อยเพราะฉะนั้น เอฟ ซี นะครับอย่าอย่า โปรดติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับวันก่อนออกสามวัน ผมสัมฤทธิ์จะพยายามเอาสูตรที่เอาตัวที่ว่าเน้นแรงที่สุดมาให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่ผิดหวังสำหรับเลขท้ายสองตัวนั้นก็เน้นอยู่แค่สองหางเองครับมีสามสี่กับ หกสี่เท่านั้นครับสี่มาอีกนะครับล่าง เผลอมาทั้งล่างทั้งบนอีกนะครับอย่าอย่าอย่า อย่าคิดว่าเอ๊ะทำไมมันเลขมันสี่ปีนี้เป็นเลขมงคลสำหรับสี่ปีที่แล้วเป็นเลขที่อาภัพปีหกห้านี่เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาติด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 กันแล้วครับเห็นไหมเพราะว่าสี่นี้เป็นเลขมงคลสำหรับปีนี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกับสัมฤทธิ์นะครับ ผมไม่ขออะไรครับขอแค่ขอขอความขอบคุณเท่านั้น แล้วจะ จัดสรรหาสูตรที่ ใช้ได้ตลอดชีพนี้มาให้ เอฟ ซี ได้เรียนรู้แล้วก็ติดตามผมต่อไป ส่วนสูตรดับนั้น มันมีความสำคัญเหมือนกันอย่างสาม ดับสามดับเจ็ดดับเก้าถ้าดับสามก็สองกับสี่จะมาตัวหรือสองตัวหรือจะไม่มาดับเจ็ดระหว่างหกกับแปดจะมาหรือไม่มาจะมาตัวหรือสองตัว ดับเก้าเป็นตัวเป็นสูตรเดียวกับที่ดับเก้างวดที่แล้ว เพราะไม่หลุดมาสามสิบกว่างวดเพิ่งจะมาหลุดงวดที่แล้วแต่ระหว่าง ดับเก้าสำหรับงวดนี้ กับศูนย์นี้ยังไม่หลุดเลยเพิ่งจะหลุดครั้งเดียวเพราะฉะนั้นระหว่างแปดกับศูนย์ เก้ากับแปดศูนย์หนึ่งเนี่ย ผมขอรับรองได้ว่า งวดนี้ เอฟ ซี จะไม่ผิดหวังจะติดแปดติดศูนย์แต่ศูนย์ก็อยู่ในเกณฑ์ดับ แปดกับหนึ่งนี่มีความสำคัญมากที่ติดแปดหนึ่ง เอฟ ซี น่าจะติดติดตามไว้ อย่างชุดแปดสี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่แปดสองหนึ่ง แปดสองหนึ่งแปดหนึ่งสองนี่แหละครับติดแปดแปดหกหนึ่ง โดยเฉพาะแปดห้าหนึ่งนี่ครับที่ติดแปดทั้งหมดเลยนะครับให้ เอฟ ซี ไปจัดหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไม้ติดมือไว้คนละใบสองใบนะครับสำหรับ ตัวเต็งตัวที่จะให้ เอฟ ซี ประทับใจก็ก่อนออกสามวันนะครับ สำหรับอีกสูตรหนึ่งยังไม่ได้บอกขอโทษทีนะครับนี่ครับเก้าตัวมาตัว เก้าตัวมาสามตัวหรือสองตัว งวดนี้งวดที่แล้ว สี่อยู่นอกกรอบอยู่นอกเก้าก็ออกมาแล้วงวดนี้ก็ความน่าจะเป็นก็จะมีสี่ ห้า หก แปด หนึ่ง สอง หกตัวมาแน่ๆสามตัวเพราะฉะนั้นให้ เอฟ ซี จงตระหนักไว้ว่า สี่ ห้า หก แปด หนึ่ง สองมาแน่ๆครับสามตัวแต่วันก่อนออกสามวัน ผมจะเอาเน้นตัวที่ตัวเด่นที่สุดแล้วก็เหลือเลขน้อยที่สุดมาให้ เอฟ ซี ประทับใจได้แน่นอนสำหรับสองตัวก็อย่าลืมนะครับหาสามสี่สี่สามกับหกสี่สี่หกไว้นะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวเต็งที่ว่า น่าจะมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับมันไม่แน่ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามให้กับสัมฤทธิ์ บุญล่ำนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจ จัดสรรหาซื้ออุปกรณ์มาให้ เอฟ ซี พ้นจากความยากจนมีแต่ความร่ำรวยมีความสุขกันทั้งประเทศนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับครับงวดนี้ครับครับสวัสดีครับ